หลายกระดอดตีเดี๋ยวนี้
นี่ดอกนึงนะพอเนี่ย
โอ้
นี่นี่อีกสามทำเคย
โอ้ไข่
เพ่เพ่เพ่
สองดอกแท้
นะ หวานอ่ะ โอ้ย
ดอกใหญ่เลย
นี่ อืม
โอเค พอแล้ว
เฮ้ยอันนี้กันนะ
คือเก่านะครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุภูสุคนนะครับมื้อนี้ก็พาเลาะป่าเลาะโคกคือเก่าครับหาเก็บเห็ดนะครับเนาะ
สวัสดีเจ้า
มากับน้องแพง เห็นเห็ดอยู่ข้างทางครับผมก็เลยขี่รถมานี่เห็ดตะไคร้นะครับ สองดอกเนาะ
อืม
นี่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 
กำลังงามเลยนะ
กำลังจุ่มขึ้นมา
อืม
เก็บได้อยู่รุ่นนี้
จ้ะสองดอก
ไปลองเลาะเบิ่งครับผม ว่าสิมีเห็ดหยังนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาสำรวจคือเก่านะครับผมมาเดาๆนะครับ พอเห็ดละโงกเหลืองครับผม เอาละ มีรุ่นนะเนี่ย
นี่
คือออกดอกเดียวเนาะ
เนาะ
ดอกเดียวเขาหรอน้องเอ้ย ฮะมันต้องมีอีกแหละมันมีดอกหนึ่ง ลองรอเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม อยู่ข้างทางครับเนี่ยทางอยู่นี่ ดอกนี่บานพี่น้องครับผม
บานได้อยู่
คือท่านได้บาน เกิดตอนใด สองดอกครับผม อ่ะดอกน้อยๆ
ดอกนี้โดนแมงกินแล้วเนี่ย
ออกหลายเนาะ
อ่ะ
ดอกนี้แวงแล้ว
มันนี่ บ่รอดแล้วเนาะ
หอยทากดิหอยทากกินเบิดใต้โคไม้เนี่ยเห็นบ่สามดอกมันดิ นี่นี่
โอ
ละโงก้เหลือง นะครับผม
ดอกน้อยๆเนาะ
นะแกงพอดีคำครับผม แกงแซ่บครับเห็ดละโงกเหลือง ครับ นะสะสมไปเรื่อยๆ ดอกหนึ่ง
อุ้ยแกน
ดอกใหญ่อยู่นะอันนี้
น่ะไข่ใหญ่ๆเลยอะไข่ใหญ่ๆเลย
พอดอกบาน
เจอกันตอนบ้านเนาะ
ละโงกขาวตัวเนี้ยอันนี้
เจ้า
สามดอกสี่ดอกกับดอกน้อยๆนี่
ต้องเอากันละ
เอา ตืมๆกันไป โอ้เห็ดไข่ดิ
ฮ่า
เห็ดตะไคร้ครับผม โอ้ปนยิ้มเลย
พ่อแก่ไข่ไว้ก็เห็ดแล้วพวกหวานน่ะ ตัว
อืม
พ่อขาย
ดอกเดียวเนาะเห็ดไข่ก็ได้
เจ้า หอมมาก
เอาละ อุ้ยนี่ก็พอนี่นี่นี่บานแล้วหมูนี่ แพงพออยู่พุ่นว่าสัเดี๋ยวไปเอาดอกตูมก่อนครับผม จากดอก
โอ้
สองดอกดิ อืม
โห
สองดอกงาม
เดี๋ยวเนาะ กำลังสวยเนาะขนาดนี้เนาะ
อืม สองดอก
บานนะเจ้า
บานแล้ว
บาน
แกงแซ่บดอกบานก็ได้ มีคนเห็นเนาะบานสัตว์
หวาน ไป
ปุ่นดอกหนึ่ง
นี่นี่ดอกนี้
โอ้โหสวยสิเห็น ดอกหนึ่งหรือสองดอกกัน ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวเจ้าแต่ดอกใหญ่ดีนะ
ดอกงามเลยครับ เอาละมองละดอกสองดอกไปเดี๋ยวก็มัน
ได้เจ๋งแล้วไม่ว่า
พออีกสองดอกครับผม
สองดอกเจ้า
ดอกเหลืองเนาะ ไปเรื่อยๆละ โดนพ่อ มองละดอกสองดอก ออกไม่ค่อยหลายครับ อ่ะพออีกสองดอก
สองดอกเจ้า
โอ้โห ดอกน้อยเถอะ
ดอกน้อยกินน้ำมันนี่ที่ ก็ลอกเลยดอกเดียว ไข่มันน่ะ
ไข่น้อยเถอะนี่
กำลังเริ่มกัน
นี่ครับผม
เอาเห็นเนาะ นี่ เนี่ยตรงนี้เห็นเจ้าไข่มันน่ะพ่อ
ไหน ไข่น้อยเถอะ
เออ
โอ้ยต้องเอาดอก
เอาไข่เอาดอกนี้มันปล่อยไว้ก่อน
ไข่น้อยครับผมเห็นแล้วงอกเหลืองมันดอกมันใหญ่
โอ้ยพอแล้วมันเอาไข่หลายๆนะเจ้าเนี่ย
เอ้ยบ่เอาดอก
เนาะ
ไข่ใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่ขึ้นมา หอยกิน
ดอกนึง โอ้ยมองแล้วดอกอีหลี
เจ้านี่อันนี้หอยไว้แล้วเจ้าหอยกิน
ดอกนึงครับผมนี่ ตั้งอยู่นี่
ตายเป็นเลย
งามอยู่เนาะดอกนี้
เจ้า
ดอกเดียวโดดๆแหวง ดอกแหวงหมดแล้ว
โอ้ยเฮ้ยดูน้องมะอ่ะเอาไปกินดอกนี้เด้อ
เห็ดแดง ดอกเดียวเนาะโบเป็นหมู พออีกดอกหนึงครับผม
เกือบบานแล้วเนาะนี่นะ
กำลังงามอยู่ แกงแซ่บ ดอกเดียว <laughs> กิโลละดอก <laughs> ดอกละกิโล
เฮ้ย
เด็ก
ดอกนี้ นี่ แต่งามอยู่นะเจ้าอุ้ยสอง
สองดอก จากดอก
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งคือเก่า
เจ้า หนึ่งละดอกนะ
อ่ะดอกงามอยู่ด้วยเนาะ
น่ะ
นั่น งามอยู่ อ่ะสะสมไปเรื่อยๆแล้วครับผม เดี๋ยวละ โอ้ดอกเดียวคือเก่าพี่น้อง เอาเดี๋ยวก็มันเดี๋ยวก็มัน
หนึ่งละดอก อ่า
ดอกนี้ละ
นี่แหละ
ดอกเดียว บริเวณรอบๆก็บ่มีเลยเนาะ
เจ้า
ออกอยู่ห่างๆ พอไข่มาสั่น
เจอไข่เจ้า
ได้ละ
สามสี่ไข่
หืม
อันนี้เนาะ
มีแต่ไข่ ตอนนิ้วก้อยนี่ <laughs> นี่อันนี้ใหญ่กว่าหมู่อยู่
เอออันนี้ใหญ่อยู่
ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะครับเนาะ เห็ดละโงกก็ได้ นี่ไข่หนึ่งกำลังออก สี่ไข่ นั่นนะพอได้แกงตื้มกันไปนะครับผม เห็ดน้ำแป้งดอกเดียว เห็ดละโงกบานนะครับผม บานก็เอานะครับเลือกว่าได้ ไม่อย่างไร ละโงกขาวครับดอกหนึ่งนี่ เอาตื้มๆกันไป
บ้าน
นั่นแหละ ได้อยู่แกงแซ่บคือกัน โงกเหลืองครับ นี่นี่ดอกดอกบานนี่ก็เอานี่
เฮ้ย
นี่ดอกตูม เลาะไปพี่น้องครับผม โดนๆพอ ดอกละหนึ่งกิโล <laughs> มันออกจังไดบุเนาะออกแบบว่า
ห่างๆเนาะ
ห่างมากครับผม บ่ค่อยหลายปานใด
ไม่เป็นไร
แม่นวะ
เหลือง
อืม
ใช่หรือไม่ใช่อ๋อบ่แม่น
เห็ด
เห็ดอันก็
เห็ดทำฟาน
ทำฟอน
พอดอกหนึ่งคือเก่าพุดาพุดาข้างต้นไม้พุดา
โอ้ เฮ้ยดอกนี่งามอยู่นะเจ้า
ดอกเดียว คือเก่านะครับ สอง สองไข่กำลังออก
เอาออกจากไข่ ขนาดนี้งาม
อ่าได้แกงอยู่นะครับผม นี่ พอแล้ว
เอ้ยอันนี้กัน
โอ้แมงกินไปตั้งหลายดอก
เจ้า
แมงกินไปสองดอกครับผม ห้อยค้นแต่
คนก่อน
เออห้อยค้นหลกกว่า แสดงว่าอันนี้มันเพิ่งออก
ปุ่นเห็นเจ้าอีกสอง
คุณ อีกสองดอกนะครับผม เออพอจังสีได้ไหมมันจังเป็นตา มัน สองดอกน้อยๆ เอาละ สี่ดอกนะครับมองนี่ พอดอกบาน ดอกบานก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยเบิ่งดูพ่อยัง
เห็ดเจ้า
หลายกระดอดทีเดียวนี่
นี่ดอกนึงนะพอเนี่ย
โอ้
นี่นี่อีกสามสามไข่
โอ้ไข่
เพ่เพ่เพ่
สอง เอาละหกเจ็ดดอกครับมองเนี่ยเอาเอามองนี้ก่อนก็ได้
นี่ นี่
โอ้กิ้งกือกำลัง ใส่กินอยู่หั่น
ค่ะ
เอากิ้งกือออกก่อน
เฮ้ย
มีดอกใหญ่นั่นนี่
นี่ อืม
ไข่กล่องมันอยู่นี่สามไข่
ไข่อันนี้ใหญ่อยู่นะเนาะ
ไข่ใหญ่แล้ว เดี๋ยวสวยๆบายๆนี่ก็เป็นดอก
อ๋อค่ะ
พออีกสองไข่นะครับผม
อืม
นี่
จะอีกันเนาะมีแห้งเนาะ
เก็บไปเก็บมากัน ที่มันเติบอยู่
นี่มีอีกไข่หนึ่งเลยเจ้า
นี่ไข่
มีสามไข่
ดอกนี้ดอกใหญ่เลยครับ นี่นี่ ดูนะ
อือหืออีกันเนาะ โอ้ย
น่าจะมีจากหาดอกเนาะดอกใหญ่ๆนี่
นี่ อีกันเนาะ
เอาละ ได้เรื่อยๆก็ดีอยู่เด้อ นะละโงกขาวสั่น ดอกเดียวพอละ ได้อยู่ได้อยู่
อืม กำลังเจอเนาะ
กำลัง กำลังพอสีขาว
นี่
ดอกเหลืองดอกนึง
นี่ดอกใหญ่นะ
บอแล้วปอกคานออกเออ เปื่อย บานแล้วเนาะ
เจ้า
ดอกบานครับผม ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
นี่ นี่จ้า
มองแล้วดอกแท้
นะ อืม ต้องจะอีเจ้า
โอ้ได้หลายเติบแล้วนี่ ไม่ยัง เห็ดนี่ แม่นบ่ เห็ดไข่
ดอกเดียว
จุ่มหนึ่ง ดอกน้อยๆดอกนึง อ่ะสองดอกนี่บานแล้วครับ สวยเติบแล้วครับพากันออกจากป่ามาแล้วครับ เห็ดที่ได้ก็ ห่างๆนะครับผม พอได้เก็บ พอได้เล็มนะครับหม่องละดอกสองดอก ก็ได้แกงใหญ่เติบนะครับผมสำหรับเห็ดละโงกเหลือง ได้หลายดอกเติบแต่ว่ามันออกบ่หลายครับบ่เป็นหมู่ เห็ดน้ำแป้ง แกงตืมกันไปนะครับเนาะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนะครับ เบิดแล้วครับผมยางออมโคกนะครับพอได้แกงนะครับผม เอามาเบิ่งผลงานกันนะครับ โอ้ได้หลายเติบเนาะเห็ดละโงกเหลืองก็ได้นี่ครับผมห่างๆมองแล้วดอก สองดอกนะครับ
ตะไคร้ก็มีเห็นบ่หลายเนาะ
เห็ดตะไคร้ได้จุ่มสี่หาจุ่มแล้วก็ดอกบานดอกหนึ่งได้ปนอยู่นะครับผมแล้วก็ได้แกงหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับผมพอได้แกงนะครับเนาะแวะมาพิกัดอำเภอลี้นะครับผมจังหวัดลำพูนนะครับเนาะแวะมาหาหน้ามาเยี่ยมญาติพร้อมนะครับก็เลยมาลองสำรวจป่าเบิงนะครับที่จริงเขามาแต่มือแรงวันนี่แล้วเนาะ
เจ้า เจ้ามาตะวาน
มือแรงวันนี่ได้หน่อยนึงพอได้แกงนะครับให้น้องแพงไทยเขามาเช้านี่ก็ออกปลายนะครับผมอย่างที่เห็นในคลิปนะครับป่าปลายมองแล้วดอกสองดอกไปนะครับเอาสำหรับอำเภอลี้ก็พอได้แกงนะครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่แปดนะครับผมกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับเนาะรู้สึกว่าสิเห็ด
เจ้า
มองใดก็หายากเบิดนะครับผมบ่ค่อยหลาย
ออก ออกแต่ห่างๆเนาะ
เอออยู่แม่ฮ่องสอนกันน้อยเดียวนะครับอ่ะจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่พุ่นละว่าที่พาไปหมายใดเนาะครับเนาะหมายไอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกการติดการตามครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
สัวัสดีเจ้า
บ ได้แกงอยู่นะครับผมได้หลายเติบนะครับเห็ดตะไคร้ก็ได้ปนอยู่นะครับผมพอได้มาชมบรรยากาศเนาะครับเนาะ